ล่าสุดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยว่าเกาะช้างได้รับการจัดอันดับให้เป็นสถานที่พักผ่อนเขตร้อนชื้น ที่ดีที่สุดอันดับสองของโลก จากนิตยสาร Travel and Leisure ซึ่งเป็นสื่อชั้นนำด้านการท่องเที่ยวและไลฟ์สไตล์ของโลกเลยนะครับ โดยอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง ซึ่งครอบคลุมพื้นที่เกาะช้างและเกาะบริวาร เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญของประเทศไทย ประกอบด้วยระบบนิเวศที่หลากหลาย มีทั้งป่าดิบชื้น มีน้ำตก นี่ชายหาดสวยงามนะครับ แล้วก็มีแนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์ นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสกับความงดงามของธรรมชาติ ผ่านกิจกรรมต่างๆได้อย่างเช่น การเดินป่าดำน้ำดูปะการัง การล่องเรือชมวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้าน ถ้ามาดูการจัดอันดับในครั้งนี้ มัลดีฟส์ที่คุณวีริศพูดถึงตอนแรกเนี่ย
ครับ
เขาได้แชมป์
อ๋
อืม
เขาได้อันดับหนึ่งแต่แต่เขาก็สวยจริงอะเนาะมัลดีฟส์
อ ครับ อ่าใช่
ก็ให้เขาไปก่อน
อ่ะให้เขาไปก่อน
เดี๋ยวเราแซง
มัลดีฟส์เขาอันดับหนึ่งตอนนี้เขาสวยนะครับ
ครับ
ส่วนของเราคืออันดับสอง
อืม
ที่รายงานไปก็คือเกาะช้าง ก็มีการประเมินจากนายเนรมิตสงแสง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างที่มองว่าการจัดอันดับในครั้งนี้น่าจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของเกาะช้างและก็ประเทศไทยโดยรวมได้ อย่างไรก็ตามการพัฒนาการท่องเที่ยวก็ควรจะคำนึงถึงความยั่งยืน และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างเป็นสำคัญอีกด้วยนะครับ